ช่องน้ำตาชวนฝันนะคะ วันนี้น้องอะตอมมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านป้าที่น้องอะตอมรู้จักชื่อว่าร้านป้าทันค่ะ ก็คือชอบกินนะ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมชอบกิน แต่วันนี้ทุกคนเห็นว่าน้องอะตอมทาปากแล้วคือแบบแต่งหน้าใช่ไหมทุกคนคิดว่าน้องอะตอมไปไหนมาใช่ไหมไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่แต่บ้านค่ะ ถ้าไปก็คือแบบ เมื่อวันศุกร์อะเมื่อวานก็คือแบบไปขายของไปดูหนังสองอย่าง
Okay.
หนังหนังอะไรไม่รู้ทุกคนหนังแบบดีซีใช่ไหม
นี่ Ant-Man
หนัง Ant-Man อ่ะทุกคนแบบไม่ต้องมันมีแต่ความตลกอะทุกคนมันไม่มีความสุขเลยอะแบบตัวร้าย สู้ไปสู้มาแพ้มดเฉย แค่หมด แค่หมดแค่ลังนึงก็แพ้แล้ว
อืม
กินน้ำ
มันก็
งั้นล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูว่าก๋วยเตี๋ยวจะจะเป็นยังไง
Okay.